โอเค ก็สวัสดีคนมีฝันทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงภารกิจประจำวันอย่างที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ว่ามันช่วยเพิ่ม status ให้เราแบบง่ายๆเลยนะ นั่นก็คือคนดังโต้วหลัวนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 หน้านะครับแบ่งตามกันไปเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับมีอาจารย์ชั้นย่อยคนดังโต้วหลัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทั้ง 7 ประหลาด มันจะเพิ่ม status ตามสายอาชีพที่เราเล่นนะครับ อย่างเช่นถังซานก็จะเป็นหญ้า เสืออู่เป็นกระต่าย อันนี้เป็นเสือ อันนี้เป็นแมว แล้วก็หอแก้ว ไส้กรอก แล้วก็หงส์นะครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่า มันจะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ของเลเวล 9 ป่ะ ถ้าผมจำผิด 2 4 6 8 โอเค ใช่ เลเวล 9 มันจะมีทักษะ คือตันนะ อันนี้จะเป็นเชี่ยวชาญการตีเหล็ก จะเป็นในส่วนของเรื่องของการหลอมนะครับ แล้วก็ทักษะ status พื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นบวก ในเรื่องของ status ทั่วไปนะครับ status ทั่วไปพวก 4 มิตินะครับเนี่ย ถ้าเวลสูงๆหน่อยจะเป็นพวก 4 มิติแล้ว อันนี้แต่ พวกนี้จะเป็นพวก status พื้นฐานทั่วไป ตีค่า AP ต่างๆ จะเหมือนกันหมดเลยนะ จะต่างกันแค่ตรงเลเวล 9 นะที่จะเปลี่ยนไป ซานเป็นช่างตีเหล็ก เสืออู่เป็นเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็มู่ไปไม่มี มู่ไปไม่มีนะครับ แล้วก็เสี่ยวชิงก็ไม่มี หลงหลงจะเป็นในส่วนของของขวัญที่มันให้มาตอนทุกวันนะ 5 โมงเย็นของทุกวันจันทร์นะครับ ห้องซื้อขายจะเป็นทำอาหาร อ้วนไฟจะเป็นในเรื่องของการขุด โอเค 7 ประหลาดก็ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครเล่นสายอาชีพไหนก็ ควรอัพแบบให้เป็นสิ่ง status สุดท้ายอย่างผมเล่นผมเป็นหลักใช่ไหมเนี่ย มันจะบวก 1% นะครับ พลังโจมตีป้องกันและค่าพลังชีวิตเพิ่ม แล้วก็ถ้าใครเล่นอ้วนไฟเหมือนผมจะมีอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าตัวไหนที่เพิ่ม status ไฟนะครับ มาดู ไอผอนะครับผอนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปอัพมันนะ หลงจะเป็นเกี่ยวเรื่องของ critical กับ damage ครินะครับ เลเวล critical เลเวล critical แล้วก็จะมี อ๋ออันหลงเป็นเลเวล critical จะเป็นถนัดในเรื่องของ critical นะ โอเค แต่ว่าถ้าใครเน้น critical ก็มาทำได้แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะไปทำตัวอื่น อาจารย์ใหญ่จะเป็นในเรื่องของ status ของวงแหวนเพิ่มขึ้นนะครับ 1.7% ก็เจ้าอูจี เป็นในเรื่องของค่า HP นะครับ ใครเล่นแท้งอยากมี HP เพิ่มก็มาทำได้นะ ปูพิษจะเป็นเรื่องของสมุนไพรเพิ่มนะครับ การดูดซับเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องไปอัพก่อนนะครับ แต่ว่าของผมเป็นตัวอวยไง ผมก็เลย จัดเลยผมมา เริ่มมา ผมอัพเต็มก่อนเลย ตัวแรกนะที่ผมทำ เป็นตัวอวยนะ แล้วก็ ไอตัวนี้ชื่ออะไรชินหมิงนะศิษย์พี่ชินหมิงก็ เพิ่มในเรื่องของการได้ค่าหัวใจเพิ่มนะตอนที่เราช่วย อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มในส่วนของ status พิษนะ คนเล่นสายหญ้าน่าจะทำนะครับ เชี่ยวชาญพิษ บวก 1.25% นะเวลสุดท้ายนะ แต่ว่าทำ แต่มันคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่น่าจะคุ้มนะ เพราะว่า ลองไปทำตัวอื่นก่อนนะครับค่อยมาทำได้ นิ่งเฟิงจื้อ จะบวกในส่วน อันนี้นิ่งเฟิงจื้อควรทำเต็มนะครับ เพราะว่าจะได้การ์ดอันนี้มาด้วยใบหนึ่ง บวกเพิ่มเวลาในการลงขายนะครับ เป็น จาก 24 ชั่วโมงใช่ไหม เป็น 48 ชั่วโมง แล้วก็ ไอ้ลด ค่าธรรมเนียมในการดูแลนะครับ 60% ตัวนี้ก็ควรทำนะครับ ปูกระบี่จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีนะ บวกทำเวลสูงสุด บวก 3% เลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมทำ ปูกระบี่อยู่นะ แล้วก็กูหลงจะบวกในเรื่องของพลังป้องกันนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ เวลสุดท้าย โอเคหมดไปละ ก็ ดังโต้วหลัวหน้าจะบวกเป็นต้านทานไฟนะครับ นี่ สายอาชีพของไฟก็ควรทำอีกเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรทำนะ มันบวก status ไฟ 1.25 นะ ก็ถ้ามันเราไล่ทำตัวอื่นที่คิดว่าสำคัญเสร็จแล้วเราก็มาทำตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมทำตัวกระบี่เสร็จแล้วผมจะมาทำตัวนี้ต่อ หมาล่มจะเป็นบวกในส่วนของเรื่อง ต้าน status สายฟ้านะครับ 1.25 อันนี้น่าจะเป็นเชี่ยวชาญสายฟ้านะ เอ้ย เชี่ยวชาญ status ลับตัวนี้ บวก 1.25% นะครับ ชินหมิง อันเนี้ย เชี่ยวชาญ status สายฟ้านะ ใครเล่นค้อนนะมาทำได้นะครับ status สายฟ้า ตัวนี้หุยปิงเอ๋อเชี่ยวชาญ status น้ำ status น้ำไม่แน่ใจว่ามันเป็นของตัวไหนเลย ก็ใคร เล่นสายนี้ก็มาทำได้ ก็อันนี้ ต้านทานน้ำนะครับ จริงๆถ้าอธิบายงงก็มาไล่ดูกันเอาได้นะครับอันนี้ผมแค่มาแนะนำเบื้องต้นเฉย ต้านทานแสงก็หมดแล้ว หลักๆเลยก็ที่แนะนำให้ทำก็มี เจ็ดประหลาดเนี่ยทำพื้นฐานไว้ครับเนี่ยพวกนี้ เอาให้มันถึงเลเวล9ก็ได้เนี่ยที่มันได้ บวกอันเนี้ย เชี่ยวชาญเพิ่มนะ เดี๋ยวอู่ก็ควรทำ ก็ทำอาหาร พ่นไฟก็ขุด ไอ้ที่มันใช้หลักๆอะครับ สี่เนี่ย สี่ตัวเนี้ยควรทำไว้นะครับ แล้วก็ไปเน้นที่สายของเรา สมมุติเราเล่นหงไฟใช่ไหมผมก็ทำตันเลยเอา status เพิ่มครับ แล้วก็มาหน้าสองหน้าสองควรเน้นไปที่ อันนี้วงแหวน วงแหวนนี้ก็ควรทำนะครับ ใครเล่นขี่ก็ทำ หลงนะ ก็อันนี้ status พิษ ใครเล่นหญ้า ก็ป้องกันอันนี้โจมตีนะ กูหลงเป็นบวกโจมตี แล้วก็มาหน้านี้ใครเล่นไฟ ใครเล่นไฟแบบผมก็ทำนะครับ เดี๋ยวผมก็มาทำ สายฟ้าใช่ไหมสายฟ้าเป็นตัวนี้ โอเคแล้วก็ status น้ำ ก็ประมาณนี้ ก็ลองไป ศึกษาอ่านดูเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยทำหรือว่า บางคนอัพไม่ดูอัพมั่วค่ะก็ลองอ่านดูมันสามารถเพิ่ม status ให้เราเยอะมาก แบบฟรีๆเลยแบบ มันสามารถทำได้ทุกวันอ่ะก็ลองมาทำกันดู เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูก็ได้แบบ อย่างผมกับอันดับหนึ่งใช่ไหม คนดังโต้หลัว ไหนวะ ของเขาอยู่ 2,600 ผมอยู่ 3,900 นะ แสดงว่าผมอัพเยอะกว่า เนี่ยแบบนี้เหมือนเขาไม่ค่อยได้อัพเลยนะ แต่ว่าเขาโหดเนี่ย เขาอาจจะมองข้ามได้แต่ว่า สายเติมน้อย สายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีเนี่ยควรทำไว้เลยเพราะมันเพิ่มค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ งงตรงไหนก็ไปหาอ่านเพิ่มเติมมานะครับ วันนี้แค่มาแนะนำเฉยๆ ไปละ